อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์สรุปว่าเดือนนี้ไม่มีสอบแล้วนะการสอบหมดแล้วนะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนแรกนะเพราะฉะนั้น ให้หนูเคลียร์งานเลย นะมีคลิปที่จะต้องส่งสามเรื่องคือคลิป ซี พี อาร์ คลิปทำแผลแล้วก็คลิปท่องสัญญาณชีพที่อาจารย์เพิ่งโพสต์ให้ไปนะ สามคลิปแค่นี้เอง ทำครบแล้วนี่ถือว่าเดือนที่หนึ่งหนู mission complete นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า เดือนกุมภาพันธ์นี้มีแค่ยี่สิบแปดวันนะลูกมันจะหมดเดือนอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นอย่าพยายามให้งานเดือนนี้มันค้างไปอยู่ที่เดือนหน้าเพราะเดือนหน้าเราจะต้องทำคลิปสี่เรื่อง นะทำคลิปสี่เรื่องอ่าใบงานเราต้องทำทั้งหมดอยู่แล้วแหละยี่สิบสองใบนะเดือนหน้าจะไม่มีการสอบเพราะว่าต้องการให้หนูเคลียร์งานให้เสร็จเพราะว่าเดือนมีนาคมเราจะไม่มีไลฟ์สดไม่มีการบ้านหรอกเพราะเราจะตั้งหน้าตั้งตาสอบอย่างเดียวพอถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเราจะจบภาคทฤษฎีค่ะลูก แล้วเราก็จะได้ไปฝึกงาน ตอนหนูสมัครเรียนหนูทราบใช่ไหมลูกว่าเราเรียนหลักสูตรหกเดือน เราจะเรียนทฤษฎีสามเดือนแล้วไปฝึกงานสามเดือนนะคะการไปฝึกงานคือการนำความรู้ที่เราได้จากการเรียน ในสาขาของเราเนี่ย ไปฝึกกับของจริง มันต้องไปฝึกงานก่อนเราก็เลยฝึกอยู่สามเดือนนะพอสามเดือนเราก็จะคล่องแคล่วขึ้นละ แล้วเราก็จบ อืมจบเราก็มาเอาใบจบจากโรงเรียนไปแล้วเราก็ไปสมัครงาน เราก็จะเปลี่ยนสายงานกลายมาเป็นคุณหมอละทีเนี้ยนะ เราจะกลายมาเป็นคุณหมออยู่ตามโรงพยาบาลแล้วเมื่อเราเรียนภาคทฤษฎีครบสามเดือนแล้วจะ ได้รับอนุมัติให้ออกฝึกงาน ด้วย ข้อแม้อะไรบ้างอ่าถ้าเราจะออกฝึกงานนะจะต้อง มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้คือหนึ่ง หนูจะต้องเรียนภาคทฤษฎีจบเป็นที่เรียบร้อยก็คือหมายความว่าหนูจะต้องสอบหกรายวิชาเนี่ยผ่านหมดเรียบร้อยแล้วคะแนนทุกอย่างเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะเพราะอาจารย์ก็ต้องเอาคะแนนนี้กรอกลงไปในสมุดบันทึกการฝึกงานไปให้สถานที่ฝึกงานดูด้วยว่าหนูเรียนผ่านแล้วนะคะ สองหนูจะต้องส่งคลิปครบเจ็ดเรื่องนะแล้วก็ส่งใบงานครบยี่สิบสองใบ พร้อมกับสอบภาคปฏิบัติผ่านทางวิดีโอคอลผ่านเรียบร้อยแล้ว นะก็หมายความว่าง่ายๆว่าหนูจบภาคทฤษฎีโดยสมบูรณ์แล้วถึงจะได้ไปนะแล้วก็เงื่อนไขที่สามคือหนูต้องชำระค่าเทอมครบแล้วเพราะว่าตามงวดของเรามันก็ครบพอดีใช่ไหมลูก นะตามงวดของเราก็คือ เราสมัครเรียนมา ห้าพัน สิ้นเดือนมกราจ่าย สามพัน เป็น แปดพัน สิ้นเดือนกุมภาจ่ายอีก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะสิ้นเดือนมีนาคมจ่ายอีก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน เห็นไหมลูกมันครบพอดี นะแปลว่าไม่มียอดค้างค่าเทอมนะก็จะได้ไปฝึกงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นะพยายามบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของเราให้ชำระค่าเทอมได้เนาะ จะไปฝึกงานได้ต้องจบภาคทฤษฎีโดยสมบูรณ์แก้ไขผลการเรียนให้เรียบร้อยไม่มีติดรอมศอะไรนะคะ นะส่งงานครบส่งคลิปครบเจ็ดเรื่องสอบภาคปฏิบัติผ่านแล้วเรียบร้อยจ่ายค่าเทอมครบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วเรียบร้อยนะคะนะถ้าหนูผ่านขั้นตอนพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ นะ อาจารย์ก็จะให้หนูไปติดต่อฝ่ายฝึกงานนะคะ อาจารย์ฝ่ายฝึกงานคืออาจารย์น้ำ กับอาจารย์ป่านมีสองคนสองท่านนะเพื่อที่จะแจ้งว่าหนูอยากจะไปฝึกที่ไหน ให้สิทธิ์หนูในการเลือกเองแต่ แค่ เลือกชื่อไว้เพราะฉะนั้นหนูมีหน้าที่แค่ หาชื่อหาเบอร์โทรไว้ นะเราทำท่าเป็นผู้ไปรับบริการก็ได้ถามเบอร์โทรที่คลินิกอะไรคะพอดีญาติจะมารับบริการเขาก็รีบบอกอยู่แล้วลูก นะหาไว้สักสามชื่อซึ่งระยะเวลาในการติดต่อเรื่องตรงเนี้ยนะเวลาติดต่อไปปั๊บพอเขาตอบรับเสร็จปั๊บ โรงเรียนจะต้อง ทำหนังสือด้วยลูกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยโรงเรียนจะต้องทำหนังสือแบบนี้ นะออกหนังสือตาโรงเรียนไปเนี่ยแล้วอาจารย์ก็จะเซ็นไปเนี่ยนะคะเซ็นไปว่า ขออันเนี้ยส่งนักศึกษาชื่อนี้เนี้ยไปนะคะก็จะมีชื่อหนูแล้วไปหลายคนก็จะมีหลายชื่อเสร็จปั๊บก็จะต้องส่งเอกสารยืนยันว่าเราเป็นโรงเรียนจริงๆนะคือก็คือใบอนุญาตโรงเรียนที่มีตาครุฑนี่นะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวฝ่ายฝึกงานเขาจะทำโปรไฟล์หนูลูก นี่ เขาจะทำโปรไฟล์ของคนที่จะไปให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะถามข้อมูลหนูเองว่าจะใช้อะไร นะทำโปรไฟล์อย่างนี้แน่ไปให้เขาพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปถ่ายรูปติดบัตรถ่ายสวยๆลูก แต่งหน้าแต่งทำผมไปสวยๆมันจะมีผลต่อตอนเราจะไปสมัครงสมัครงานเขาจะดูรูปเราตรงนี้ลูก มันจะสวยกว่าตัวเราก็ไม่เป็นไรนะลูก นะ อ่ะเสร็จแล้วโรงเรียนก็จะให้ใบตอบรับ แนบไปใน เอกสารขอฝึกงานนี้ด้วยพอทางโรงพยาบาลเขารับเอกสารแล้วนะคะ เขาก็จะตอบใบข้างหลังกลับมาลูก เขาก็จะเซ็นตอบกลับมาแบบนี้ นี่คุณหมอผอองค์ผอเขาจะเซ็นตอบกลับมาส่งกลับมาให้โรงเรียน นะถ้าส่งกลับมาอย่างนี้แล้วโรงเรียนก็จะมาแจ้งพวกหนูว่า ได้ที่ฝึกงานแล้วนะลูก เดี๋ยวโรงเรียนจะทำจดหมายส่งตัวอ่ะโรงเรียนก็ต้องพิมพ์จดหมายให้หนูถือไปอีก ใช่ไหมมันจะมีจดหมายแนะนำตัวนะลูกจดหมายแนะนำว่าหนูจะมาฝึก เป็นเวลาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจดหมายส่งตัวเวลาหนูได้รับเปิดอ่านได้นะลูกเราจะได้รู้ว่าเราต้องฝึกเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะเราจะมาฝึกที่นี่ฝึกหลักสูตรอะไรนะคะฝึกเป็นเวลาเท่าไหร่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ นะแล้วก็ทำจดหมายใส่ซองให้ส่งให้ให้หนูพร้อมกับ สมุด บันทึกการฝึกงานแบบนี้นะ มันจะเป็นสมุดไว้ให้หนูไปบันทึกข้อมูลระหว่างที่หนูฝึกงานนะมีลงเวลาทำงานมีอะไรซึ่งตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ฝ่ายฝึกงานเขาก็จะมีวิดีโอชี้แจงว่าบันทึกยังไงนะลูกอ่าบันทึกยังไง เราก็ ไปฝึกตามเวลาที่กำหนดการฝึกงานเราฝึกสามเดือนเต็มไม่มีการนับชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ถามนะนะให้ไปฝึกสามเดือนเต็มพอเราฝึกครบ แล้วเราก็อย่าลืม ให้หัวหน้าให้คุณหมอให้พี่พยาบาลที่เป็นหัวหน้าเซ็นประเมินตรงนี้ให้เราด้วยนะคะเซ็นชื่อประเมินตรงนี้เอาไว้คิดคะแนนนะคะ อ่าเป็นภาพรวมระหว่างหนูฝึกงานที่นี่นะคะ ส่งแล้วก็ ฝึกงานเสร็จปั๊บส่งกลับปุ๊บห้ามเอาดองไว้ถ้าหนูดองไว้โรงเรียนไม่ให้วุฒิจบนะคะ หนูจะต้องส่งอันนี้กลับทันทีเพราะว่าในหนังสือจะมีการ ประทับ ตัวแดงให้เห็นชัดเจนอยู่ลูกว่าเราจะต้องส่งสมุดฝึกงานกลับมาภายในสองอาทิตย์เพราะว่าเมื่ออาจารย์รับสมุดฝึกงานกลับมาอาจารย์จะโทรกลับไปเช็คค่ะลูก อาจารย์จะโทรกลับไปเช็คว่าหนูมาฝึกงานจริงไหมหนูเป็นยังไงสร้างปัญหาไหมอะไรไหมนะคะหนูก็ส่งกลับมาพร้อมกับเอกสารเลยทีเนี้ยนะรูปถ่ายที่หนูไปถ่ายไว้สามใบ นะแล้วก็ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็วุฒิการศึกษาอันนี้แนบมาถ้าใครยังไม่ได้ส่งให้โรงเรียนให้ส่งพร้อมตอนสมุดฝึกงานได้ส่งเข้าซองมาเลยแล้วก็จ่าหน้าซองถึงฝ่ายทะเบียนโรงเรียนศรีมาไวรักษ์นี่ที่อยู่โรงเรียนอยู่ตรงนี้ลูก ที่อยู่โรงเรียนอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าใครลืมอะไรเงี้ยเดี๋ยวถามเข้ามาในกลุ่มได้ตอนที่หนูฝึกงานเสร็จก็ได้ลูกนะอันนี้อาจารย์ชี้แจงภาพรวมให้หนูฟังว่าเป็นอย่างนี้ อีกคำถามหนึ่งคิดว่าหลายคนอยากจะทราบ ไปฝึกงานมีเงินเดือนไหมคะอาจารย์ใช่ไหมคะลูก ไปฝึกงานมีเงินเดือนไหมคะอาจารย์ ไม่มีค่ะลูก <laughs> ไม่มีนะคะไปฝึกงานนะลูกไม่ได้ไปทำงาน ไปฝึกงานแปลว่าเรายังทำอะไรไม่เป็นเลยเรากำลังจะไป ฝึกเพื่อให้เราทำเป็น ที่ไหนเขาจะจ่ายเงินเดือนเราล่ะลูกทำงานให้ได้ไม่เต็มเน็ตเต็มหน่วยใช่ไหม อยากไปทำงานด้านการแพทย์เพราะว่ามันก็ดูมั่นคงดีนะไม่ว่าจะเกิดโรคระบาดอะไรนะเราก็ยังมีงานทำตลอดนะงานของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บ้านเมืองหรือโรคติดต่ออะไรเลยนะคะอยากเปลี่ยนสายงานแหละแล้วก็เงินเดือนมันก็ค่อนข้างเยอะนะหนูมีวุฒิแค่มสามเองอะถ้าหนูไปทำงานบริษัทห้างร้านเขาก็ให้หนูเจ็ดแปดพันแต่พอหนูจบ มีวุฒิอันนี้เพิ่มมาอีกใบหนึ่งไปเฝ้าไข้ตามบ้านเขาก็ยังให้เราสองหมื่นเจ็ดเลยลูกใช่ไหมไปเฝ้าไข้อยู่ที่บ้านเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอยู่กับคนไข้ตลอดเวลาเนี่ยนะสถานะต่างจากคนรับใช้ด้วยนะถ้าเราเรียนจบอันนี้แล้วเราไปดูแลตามบ้านน่ะเรามีหน้าที่แค่ดูแล ดูแลคนไข้คนนั้นไม่ต้องไปซักผ้าถูบ้านนะลูกเงินเดือนมากกว่าคนใช้ประจำตัวอีก ถ้าเราไป ไปฝึก ครบเวลาแล้วจันอย่างที่จันบอกว่าเราก็ต้องรีบส่งใบวุฒิกลับมาบางคนน่ะได้งานตรงนั้นไง นะสถานที่ฝึกงานนะลูกเวลาเขาตอบรับโอเครับเราเข้าฝึกงานนะแปลว่าเขาอยากได้คน เขาอยากได้พนักงานอยู่แล้ว เขาเลยบอกเอามาดูสักหน่อยอะระหว่างฝึกงานเราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนนี่เรามาดูก่อนสามเดือนถ้าน้องโอเคจ้างต่อเลย ลืมส่งสมุดฝึกงานกลับมาเพราะว่าตอนนั้นมันได้เงินเดือนแล้วไงเลยก็ลืมไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ส่งสมุดอันนี้กลับมาที่โรงเรียนนะทำงานสองปีผ่านไปอยากจะย้ายที่ทำงานพอดีแต่งงานแล้วสามีอยู่อีกจังหวัดหนึ่งจะต้องไปอยู่ด้วยกัน จะลาออกจากงานจะไปสมัครงานที่ใหม่นึกได้ว่าเรายังไม่ได้มีใบวุฒิเลยจะมาขอตอนนั้นไม่ให้แล้วนะคะลูกถือว่าหนูขาดการติดต่อกับโรงเรียนนะไม่ให้นะต้องไปเรียนใหม่นะ อ่ามันไม่มีอยู่ในนี้นะถ้าในนี้มันจะเป็นช่อง ช่องง่ายๆแบบนี้ในนี้จะเป็นช่องง่ายๆว่าหนูเรียนวิชาอะไรไปแล้วหนูได้คะแนนเท่าไหร่ นะคะอันนี้อาจใส่ไปให้ที่ฝึกงานดูแค่นี้แต่ใบจบ ใบจบจริงๆหน้าตามัน ทรานสคริปต์ก็จะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แหละลูกคล้ายๆใบวุฒิหนูอย่างนี้แหละ เนาะตรงหัวกระดาษก็จะมี detail ของหนูแล้วก็จะมีรายวิชาตรงนี้แล้วก็ใส่เกรดลงไปแล้วก็สรุปว่า เออเราเรียนไป ทั้งหมดเท่าไหร่สรุปอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนี้แหละแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นใบประกาศนียบัตร เป็นใบประกาศนียบัตร ที่เราจะใช้ไปสมัครงานเวลาไปสมัครงานเราไม่ค่อยเราไม่ต้องเอาใบคะแนนไปก็ได้เราเอาแต่ใบประกาศนียบัตรไปอะลูก นะคะจะได้จะได้เอกสารไปสองฉบับ นะ เดือนมิถุนายนนี้รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบต้องไปร่วมงานที่โคราชไหมคะอ่าเรื่องงานรับใบประกาศนียบัตรใช่ไหมลูกงานรับใบประกาศนียบัตรเป็นเลื่อนไปจัดเดือนสิงหาคมนะคะลูกสิบเจ็ดสิงหาคมเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งเป็นทางการเข้าไปอีกทีรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบฝึกงานเสร็จแล้วมาร่วมงานได้ค่ะลูกเตรียมสตังค์ไว้ด้วยนะ เอ่อค่าร่วมงานแค่ สองพันแปดร้อย บาทลูกเดี๋ยวจะมีให้สั่งตัดชุด อ่าตอนสั่งจองชุดจะต้องชำระค่าชุดเข้ามาก่อน หนึ่งพัน บาทนะโรงเรียนคิดค่าชุดตัดใหม่ สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็ เข้าร่วมงานฟรีลูกนะมีรูปคือทุกอย่างจะฟรีหมดแค่หนูซื้อชุด สองพันแปดร้อย บาท นะมาร่วมงานได้เลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะซื้อชุด สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็แถมมีหลายอย่างแถมให้ลูกมีกรอบรูปมีปกผ้าไหมค่าเข้างานอะไรเงี้ยไม่คิดนะ อ่าเพราะฉะนั้นจ่ายแค่ สองพันแปดร้อย ก็จะมีให้จองชุด หนึ่งเข้ามาก่อน หนึ่งพัน ตอนรับชุดจ่ายอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทใครไม่มาร่วมงานอยากจะได้ชุดไปถ่ายแบบว่าสวยๆเหมือนเขาถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ลูกก็ได้นะคะ ฝึกอนามัยของหมู่บ้านได้ไหมคะได้ค่ะลูกอนามัยของหมู่บ้านก็คือรพสตที่อาจารย์พูดไปไงเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ชื่อว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือรพสตนะคะถ้าไปฝึกอนามัยก็มันก็จะดีอย่างคือแบบ มันเป็นหน่วยงานเล็กๆนะลูกเนาะอนามัยนึงมีเจ้าหน้าที่ไม่ถึงสิบคนมั้งลูกแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่รู้รู้จักกันเพราะมันมันอยู่แถวหมู่บ้านเราเนาะเวลาไปฝึกงานบรรยากาศมันก็จะอบอุ่นนิดนึงนะคะแล้วก็ฝึกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์เงี้ยนะหยุดโอ้ยสบายหยุดฉ่ำเลยนะคะทำครบสามเดือนนะคะ จบแล้วได้ใบวุฒิแล้วก็ค่อยไป ถือใบวุฒิของโรงเรียนไปสมัครงานเพราะว่าอนามัยเขาจะรับคน ไม่บ่อยอะลูกเพราะมันเป็นหน่วยงานเล็กๆอะไม่ได้รับบ่อย นะคะมันเป็นหน่วยงานเล็กๆที่ว่าตำแหน่งมันก็จะเต็มกันแล้วเนาะแล้วราชการเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยลาออกกันไง เขาก็อยู่เต็มละ ไม่สามารถรับเราเพิ่มได้เราก็แค่ฝึกงานก็ได้เอาเอาเอาที่สบายใจเดี๋ยวเขาก็พาไปไปฝึกอนามัยก็เขาก็พาไปเยี่ยมบ้านนะไปเยี่ยมคนไข้ตามบ้านหนูก็ได้ไปวัดความดันไปให้อาหารทางสายยางไปสวนปัสสาวะอะไรที่เราเรียนมาเนี่ยนะก็สนุกสนานนะเวลาจบแล้วอ่ะพี่ๆเขาก็จัดงานเลี้ยงส่งด้วยนะอืม อบอุ่นค่ะที่อนามัยอ่ะ ข้อเสียของมันแค่ไม่ได้งานเลยแค่นั้นนะคะไม่ได้งานเลยแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลอะไรพวกนี้มันจะ มันก็จะมีโอกาสได้งานเลย สอบปฏิบัติมีอะไรบ้างคะอาจารย์สอบปฏิบัติก็จะเป็นเจ็ดเรื่องที่หนูทำคลิปเนี่ยลูกตอนนี้หนูทำคลิปเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะก็สอบนะคะทำคลิป ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจเนี่ยก็สอบทำคลิปทำแผลเรื่องทำแผลก็สอบทำคลิปท่องสัญญาณชีพอันนี้ก็สอบค่ะเดี๋ยวเดือน เดือนที่สองทำอีกสี่คลิปก็คือจะมีเตรียมให้น้ำเกลือสวนปัสสาวะให้อาหารทางสายยางแล้วก็คลิปวัดสัญญาณชีพ เนี่ยสอบเจ็ดเรื่องนี้ค่ะลูกซึ่งเดี๋ยวพอเราเรียนเดือนที่สองเสร็จโรงเรียนจะมีการชี้แจงเรื่องสอบภาคปฏิบัติอีกทีหนึ่งนะคะลูก ตอนนี้หน้าที่ของเราคือเรียนตาม step ที่อาจารย์ให้ไปแล้วก็พยายามส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะเราจบแน่นอนลูกถ้าเราทำแบบนี้นะคะ คำถามมีเพิ่มไหมลูก สิบสองคนไม่มีไม่มีคำถามเหรอเดีย มีคำถามไหมเดีย เดียธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์เหมือนจะทำงานด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมลูกหนูทำงานที่ไหน พยายามดูว่า จะมีคำถามเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีคำถามจะจะปิดไลฟ์นะ ปิดไลฟ์นะคะ คำถามเรื่อง การทำงานส่งก็ถามได้นะลูก คำถามตอนนี้ใครที่ส่งงานกับอาจารย์มินนะมีไหมรุ่นนี้ ตอนนี้ตอนนี้ Facebook ของอาจารย์มินมีปัญหานิดนึงนะคะลูกอาจารย์มินกำลังแก้ไขอยู่นะ อาจจะยังส่งคลิปไม่ได้เดี๋ยวหนูถ่ายแล้วหนูก็บันทึกเอาไว้ก่อนลูกเดี๋ยวเรามาส่งปั้งทีเดียวก็ได้เดี๋ยวอาจารย์เขากำลังแก้ไขอยู่นะคะ ส่วนของคนอื่นส่งได้ตามปกติส่งไปเลยค่ะลูกหนูส่งงานไปเลยลูกเออไม่ต้องกลัวว่า อาจารย์ที่โรงเรียนของอาจารย์จะงานยุ่งหรอกค่ะลูกส่งไปเลย เออ ลูกแก้วตอบว่ามีค่ะมีค่ะคืออะไรลูกแก้วอาจารย์ถามไปแล้วอาจารย์ก็ลืมนะลูก ปัญหาในการทำการบ้านส่งปัญหาในการทำคลิปส่งก็ถามอาจารย์ได้ลูกถามมาเลยตอนนี้ ใบวุฒินี่หมายถึงวุฒิที่ใช้ในการสมัครเรียนใช่ไหมคะ เอ่อใบวุฒิที่หมายถึงว่าให้ส่งมาให้โรงเรียนตอนที่ฝึกงานเสร็จใช่ไหมลูก ตอนที่ฝึกงานเสร็จหนูก็จะทำสำเนาบัตรประชาชนอย่างนี้ลูกนะ ขีดภาพตรงนี้ด้วยแล้วก็เซ็นรับรองสำเนามาอีกสำเนาถูกต้องทะเบียนบ้าน หน้าที่มีชื่อหนูนะ แล้วก็วุฒิการศึกษาล่าสุดของหนูอะลูก หนูจบมสามก็วุฒิมสามมาจบมหกวุฒิมหกมาจบปตรีก็วุฒิปตรีมาเพราะว่าจะอาจารย์จะต้องลงวุฒิการศึกษาสามัญของหนูลงใน ใบทรานสคริปต์ด้วยลูก นะมันจะต้องมีการลงชั้นเรียนชั้นเรียนล่าสุดก่อนมาเรียนอันเนี้ย ใช่ไหมเหมือนเหมือนที่เนี่ยเหมือนอย่างในใบวุฒิเนี่ยโรงเรียนเดิมราชินีบูรณะจังหวัดนครปฐมอย่างเงี้ยนะชั้นเรียนสุดท้ายก่อนมาเรียนมหกคือจบมสามอย่างเงี้ย นะในของโรงเรียนก็คือจะต้องลงว่าชั้นเรียนสุดท้ายเราจบมหกอ่าอ่าหรือเราจบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาเรียนอันนี้เพิ่ม ตอนนี้โรงพยาบาลชุมพรรับพนักงานช่วยเหลือคนไข้สัญญาจ้างหนึ่งปีหรือสามเดือนอ๋อแล้วคะลูก อุ้ยมันเหมือนเหมือนมีเพื่อนโรโรงพยาบาลชุมพรเลยใช่ไหมลูกมีรุ่นพี่อ่ะอยู่ชุมพรเห็นว่าหาที่ฝึกงานไม่ได้แต่ว่าเวลาเขารับสมัครอ่ะ เขาจะเอาใบวุฒิด้วยหรือเปล่า ถ้าสมัครผ่านได้ทำจะมีผลที่จะไปสมัครในอนาคตตอนจบไหมคะเพราะเขาแจ้งว่าต้องไม่เป็นบุคคลที่เลิกจ้างจากโรงพยาบาล เลิกจ้างหมายถึงเลิกจ้างกรณีที่ทำผิด หรือเปล่าลูกถ้าเราเลิกจ้างเราลาออกอ่ะ เราลาออกจากโรงพยาบาลแล้วเราไปทำงานที่ใหม่อันนี้เราก็ไม่ไม่ได้มีมลทินอะไรนะลูกแต่ถ้าเขาเลิกจ้างเราเป็นเพราะว่าเราทุจริต เราไปเตะคนไข้ตกเตียงอย่างเงี้ยนะเราไปเคกหัวคนไข้อะไรอย่างเงี้ยนะลูกเขาก็ไม่รับเราอยู่แล้วแบบนั้นนะการเลิกจ้างก็คือส่วนใหญ่มันจะเลิกจ้างเพราะทำผิดเนาะถึงเลิกจ้างนะคะเขาก็เลยว่าคุณสมบัติไว้อย่างนี้ค่ะลูก ทีนี้ ลูกแก้วถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลชุมพรน่ะเขารับสมัครพนักงานช่วยเหลือคนไข้เนี่ย แล้วเขาบอกว่าเอาวุฒิแค่ม หกให้หนูไปสมัครก่อนเลยนะลูก เขาบอกว่ามีวุฒิแค่ม หกสมัครได้ก็ไปสมัครเลยลูกเข้าไปทำงานก่อน เข้าไปทำงานให้ก่อนระหว่างที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็ให้นับเป็นเวลาฝึกงานไปเลยก็ได้พอเราทำครบสามเดือนเราก็ค่อยขอหนังสือมายื่น ใช่ไหมถ้าตอนนี้หนูเข้าไปทำหนูก็เรียนทฤษฎีไปแล้วก็ทำงานไปด้วย พอจบภาคทฤษฎีหนูรอหนูรอให้การทำงานที่นั่นของหนูครบสามเดือนหนูก็ไปขอหนังสือรับรองมาแล้วก็มายื่นไม่ต้องออกฝึกงานลูก มายื่นได้วุฒิไปเดี๋ยวเวลาเขาเปิดสอบพนักงาน กระทรวงสาธารณสุขมันจะต้องใช้วุฒินี้เราก็ไปยื่นสอบเราจะได้เป็นลูกจ้างประจำมีเงินเดือนประจำไงลูก นะคะ ตอนนี้หนูได้ที่ฝึกงานแล้วสุภลักษณ์โอ้ดีมากเลยลูกดีมากเลยดีมากเลยคนอื่นก็เริ่มหาได้แล้วนะลูก งานโรงพยาบาลรัฐเข้าวุฒิม หกนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนนะลูกนะเราคุยกันประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวเวลาต่อไปนี้ไปไปเคลียร์งานส่งได้เลยนะคะแล้วมีข้อสงสัยอะไรมาพิมพ์ถามเพิ่มก็ได้ถามอาจารย์ส่วนตัวก็ได้ลูก มาที่ไลน์อาจารย์แอนแล้วพิมพ์ไว้นะเดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ไม่ติดภารกิจอะไรอาจารย์ก็จะตอบให้ทุกคนอาจารย์ตอบแชททุกคนนะลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใครถามอะไรมาอาจารย์ก็ตอบแต่ว่าถ้าตอบช้าแปลว่าติดงานอยู่นะคะอืมติดงานอยู่อาจจะไม่ยังไม่ได้ดูไลน์อาจจะติดสอนไลฟ์สอนอย่างเงี้ยติดสอบนักเรียนติดสอนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เมื่อว่างแล้วอาจารย์อ่านแชททุกคนละลูก อ่านแชททุกคนนะคะ โอเคนะเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ในรอบหน้านะลูกสวัสดีค่ะ